ครับผม ก็วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูการเปิดแปลงนะครับ ว่าเขาเปิดกันยังไงนะ การลองรถการลองยังไงครับ จะเปิดทีละ4ร่องนะครับ กับเจ้าสิงห์ไฮเทค นี่คันนี้ P11 นะ เอาไปแล้วครับอันนี้อ้อยยอดด้วยนะ ดีจัดนะครับ เกียร์อีตัน12รอบครึ่งครับ คนท้าย739นะ นี่ครับเฮียเจี๊ยบครับผมเจ้าของรถตัดเจ้าของสวนอ้อยด้วยนะไม่ค่อยรับจ้างครับตัดแต่ค่าอ้อยเจ้าของนะ ดีเราได้รถมาร่วมวิ่งด้วยนะ วิ่งอยู่บ้านพอดี เป็นคนบ้านเดียวกันครับ พ่อนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน เปิดแปลงก็จะช้าหน่อยนะครับ ก็ ถ้าเปิดเสร็จปุ๊บ4ร่องนี่ก็พอดี เปิดแปลงใหม่ครับ กระบะทรงสวยจัดเลยนะ บายช่างนุ รถตัดซิ่ง เป็นทั้งช่างเป็นทั้งคนขับในพื้นที่เดียวกัน นะครับลูกพี่ ต้องรีบตัดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเทวดาจะลงนะครับ เทวดาเขา หิว เราไม่ได้ว่าอะไรครับ ไปดูครับกว่าจะไปได้นะท่านผู้ชม ฝุ่นหน่อยครับอดทนเอา ว่า เป็นภูมิแพ้ไม่เป็นไรนะครับผม เป็นภูมิแพ้ก็แค่กินยาหายครับแต่ถ้าแพ้ใจจะไม่หายนะ พุ่มละครึ่งตันไม่รู้มันถึงหรือเปล่านะ ไปฮะ4 นิ้วครึ่งหรือเปล่าไปดูกัน4 นิ้วครึ่งครับ2 ปากนะ อุ้ยกิ๊บจริงๆรถ ก็ลมเปิดเปีย3 ลูกยิงนะลูกเล็ก ใช่ไหม3 ลูกวะ เบิ้ลตัดนะครับ เบิ้ลตัดนะครับนี่ ยังไม่ remap อ่ะ
รถพี่พาเนี่ยแม่
ลองคันเร่งหน่อยแรงเร็วไหม
รถตัดอ้อยอยู่ด้านหน้า
แล้วเป็นปั๊มไฟฟ้า
อยู่บนรถพี่พาน รถพ่อมันไม่มีที่ซุกหัวนอนอ่ะก็เลยพวกมัน
ปั๊มสายมันเร็ว
ฮะ
ปั๊มสายมันเร็วปั๊มไฟฟ้าไม่ค่อยต้องรอรอบ
เบิ้ลโชว์ฟังเสียงให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะถ่ายคลิป แป๊บนึงนะแป๊บนึง P11นะ แม่ไปเยี่ยงยิง เป็นตัว3ปลั๊กครับผมยังไม่ได้ remap นะ แต่ผมเห็นรถนะ รถ ที่เขาทำนะเป็นตัว3ปลั๊กเนาะ ก็ใส่คันเร่งไฟฟ้ากับดันรางนะก็จบแล้วครับ แต่อันนี้ถ้าเดินท่อเลสลั่นแน่นอนนะ กระเติงเห็บเลยแหละ แต่เสียงเครื่องเขาบอกเครื่องไม่ค่อยดี ก็ดีขนาดนี้แหละครับผม ขายเราก็จะเซ้งต่ออยู่นะ เซ็นไว้ก่อนเดี๋ยวตัดอ้อยปีหน้าค่อยเอาตังค์ก็ <laughs> อันนี้ร่องยาวเลยนะ มัน5ร่องเต็มรถเราบอก รถเราก็บักกระป๋องเลยนะ เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวแก้ข้างครับถ้าแก้ข้างปุ๊บน่าจะได้อยู่ประมาณ25วันนั้นใส่ไปยังไงไม่รู้นะแม่26เขาบอกโอ้ย โอ้รถ เกียร์7กับเกียร์6ไม่ได้ใช้เลยนะรถอะ เครื่องแค่168แรง แต่เขาว่าคันนี้ทำกินน้ำมันนะ เฮียเขาบอกว่าทำเลทน้ำมันกินมากเขาบอก ผมก็ไม่รู้ว่ากินแบบไหนนะ ครับผมพากันมาดูสดๆเลยนะว่าการเปิดแปลงเปิดยังไงนะ ตัดกันแบบนี้